พ่อหนุ่มคนนี้ตื่นนอนตอน6โมงเช้าทุกวัน เพื่อฝึกลากรถ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก เขาฝึกอย่างไม่หยุดหย่อน ตอนกลางคืนเขายกบาร์เบลเป็นพันๆครั้ง เขาฝึกซ้อมหนักขนาดนี้ เพราะต้องเผชิญหน้ากับแชมป์งัดข้อที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คู่ต่อสู้ที่เขาแพ้จะต้องมือหักทุกคน ความพยายามในแต่ละวันของพ่อหนุ่มคนนี้ทำให้เขาสามารถลากรถได้ด้วยมือเดียว วันแข่งขันก็มาถึง ในการแข่งขันนัดแรก พ่อหนุ่มคนนี้แพ้ แต่กรรมการเป่าฟาวล์การแข่งขันต้องเล่นใหม่ คราวนี้พ่อหนุ่มคนนี้โชว์พละกำลังและคว้าชัยชนะมาได้ แต่มือของเขากลับเริ่มเจ็บ คู่ต่อสู้คนต่อไปเป็นชาวอเมริกันที่แข็งแกร่ง เขาตระหนักว่าการรอคอยนั้นไม่มีประโยชน์ เขาใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีตั้งแต่เริ่มต้นและชนะอีกครั้ง โดยไม่หยุด ในรอบรองชนะเลิศ เขาต้องเผชิญหน้ากับอดีตแชมป์ การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ทั้งคู่สูสีกันมาก แม้แต่เชือกที่พันมือก็ขาด ขณะที่รอบต่อไปกำลังจะเริ่มต้น เขาได้ยินเสียงเชียร์ของหลานชายทำให้เขามีพลังขึ้นมาอีกครั้ง แต่คู่ต่อสู้ของเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน พวกเขาทรงตัวได้เป็นเวลานาน จากนั้นคู่ต่อสู้ก็เสียหลักไปชั่วขณะ พ่อหนุ่มคนนี้จึงเปิดฉากโต้กลับอย่างทรงพลังทันที ด้วยพละกำลังที่สั่งสมมาจากการลากรถ ในที่สุดเขาก็คว้าชัยชนะ แล้วการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศก็มาถึงกับเซจติ แชมป์โลก ขณะที่พ่อหนุ่มคนนี้กำลังเดินขึ้นเวที หลานชายของเขาก็โบกเหรียญทองเหรียญแรกเพื่อให้กำลังใจ ควันสีขาวปกคลุมไปทั่วสนามเมื่อผู้เข้ารอบสุดท้ายทั้งสองก้าวขึ้นสู่เวที ก่อนการแข่งขันพวกเขาควรจะจับมือกัน แต่แชมป์กลับปฏิเสธ การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น พ่อหนุ่มคนนี้ใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาทันที แต่แชมป์กลับเล่นไม่ซื่อ เขาฉวยโอกาสจากกฎจนนิ้วหัวแม่มือของพ่อหนุ่มคนนี้ได้รับบาดเจ็บ ในรอบต่อมาแชมป์นำห่างไปไกล พ่อหนุ่มคนนี้พยายามยึดไว้ แต่ด้วยความเหนื่อยล้าเขาเริ่มแพ้ ทันใดนั้นพี่สาวสาวของเขาก็มาถึงสนาม ตอนนั้นพ่อหนุ่มคนนี้หมดแรงอย่างที่สุด เขาไม่มีเรี่ยวแรงเหลือแล้ว แต่เมื่อเห็นครอบครัวเชียร์สุดใจอยู่ข้างสนาม พ่อหนุ่มคนนี้ก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง ครอบครัวของเขาอยู่เคียงข้างเขา เขาทุ่มเทอย่างเต็มที่ แม้แต่ Champion ยังประหลาดใจกับพลังที่พุ่งพล่านขึ้นมาอย่างกระทันหันพ่อหนุ่มคนนี้กัดฟัน อดทนกับความเจ็บปวด และครางเสียงดัง ในที่สุดเขาชนะ เขากอดพี่สาวและหลานชาย จากนั้นก็ยกถ้วยรางวัลขึ้นโชว์ให้ทุกคนดู นั่นคือวิธีที่เขาเอาชนะแชมป์โลกผู้หยิ่งผยอง